สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 14 กันยายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผม ก็มา 12 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 14 ในรอบ VIP นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผม 2882 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม 3 ตัวนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 382 นะครับผมออก 628 612 ออก 512 นะครับผม ก็ผิดไปอย่างละแต้มนะครับผมสำหรับ 3 ตัวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 14 นะครับผม สำหรับวันที่ 14 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 1 ก็จะมี 1 2 1 3 1 4 1 5 และก็ 16 นะครับผม สำหรับ 5 ก็จะมี5 5 2 5 3 5 4 5 6 และก็ 57 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้อง เอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 1 กับ 5 ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะมี 1 1 2 2 4 4 5 5 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวก็จะมี 312 615 853 และก็ 854 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ